สิบ แบรนด์สัญชาติสเปนที่เราคุ้นหู มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Balenciaga หรือที่คนไทยชอบเรียกว่า Balenciaga แต่ไม่ใช่ Balenciaga แน่นอนค่ะ เป็นแบรนด์หรูสัญชาติสเปนชื่อดังที่คนไทยน่าจะคุ้นหูกันดีเลย Loewe Loewe เป็นแบรนด์ที่กำลังฮอตฮิตเลยนะคะ ในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์หรูจากสัญชาติสเปนเนาะ Zara หรือแบรนด์ Zara นะคะ แบรนด์ชื่อดังของสเปนเลยที่ราคาจับต้องได้ ตอนนี้เขาก็แตกเป็นสองลายเลยเนาะ มี Zara ที่เป็นเสื้อผ้ากับ Zara Home ที่เป็นแบบเครื่องอตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้พิมก็ใส่เดรสของ Zara มาอัดวิดีโอด้วย Mango หรือแบรนด์ Mango นะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีสไตล์ที่จะคล้ายๆกับ Zara เนาะเป็นอีกแบรนด์ที่ราคากำลังดีเหมือนกันค่ะ Desigual Desigual เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาจะสูงกว่า Zara กับ Mango นิดหน่อยนะคะ จะเน้นเป็นแบบเสื้อผ้าสีสันสดใส อาจจะยังไม่ค่อย mass มากในไทยเนาะ แต่ก็เป็นอีกแบรนด์สัญชาติสเปนที่มีขายในไทยนั่นเองค่ะ Bershka Bershka คำนี้จะไม่ได้เป็นภาษาสเปนเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นภาษากาตาลันไม่ก็ภาษารัสเซียเนาะ เออจะไม่มีความหมายเลย แต่ว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแนวออกแนวน่ารักน่ารักหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะ เออเป็นอีกแบรนด์ในเครือเดียวกันกับ Zara เลยค่ะ Stradivarius เนาะ หรือถ้าในภาษาสเปนก็อาจจะเป็น Stradivarius เนาะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ที่ลายคล้ายๆกับ Bershka เนาะ ก็จะอยู่ในเครือเดียวกันกับ Zara อีกเหมือนกันค่ะ Pull and Bear เนาะค่ะ Pull and Bear ก็จะเป็นชุดแนวแบบลำลองใส่ได้ง่ายๆสบายๆไม่ได้แฟชั่นจ๋าเนาะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ Zara อีกแล้ว Massimo Dutti แบรนด์นี้นะคะ ชื่อเนี่ยจะเป็นภาษาอิตาลี แต่ว่าตัวแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์แท้ๆจากสเปนเลย แล้วก็อยู่ในเครือเดียวกันกับ Zara อีกแล้วค่ะ และแบรนด์สุดท้าย Adolfo Dominguez แบรนด์นี้ก็อาจจะยังไม่ได้ mass มากนะคะในไทยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นความเรียบง่ายลวดลายไม่ค่อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่นประมาณนี้นะคะ